สวัสดีชาวราศีเมถุน แล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีเมถุนนานๆเมถุนจะดี บางท่านบ่นในคอมเมนต์ เมถุนไม่เห็นจะดีเลยค่ะอาจารย์ มันดีแล้วตั้งแต่ท่านเป็นชาวราศีเมถุน เพราะอะไร เพราะท่านมีดาวพุธ ซึ่งส่งเสริมในเรื่องความฉลาดหลักแหลมปราดเปรื่องเป็นดาวประจำตัวท่าน แล้วก็พิเศษในเรื่องงาน ความเป็นจริงของชีวิต หรือท่านเบื่อไม่อยากทำงาน บางคนเบื่อไม่อยากทำงาน บางคนสอบติดอะไรง่ายๆค่ะ ท่านโชคดีแล้วตั้งแต่เป็นราศีเมถุน เพราะว่าทุกวันเกิดทุกราศีทุกลัคนา มันมีบุญมีบาปแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับว่า หลายๆชาติภพที่แล้วเข้าสรุปกรรมของเรามาเป็นอย่างไรไงคะ แล้ว ตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงสิงหาท่านก็อยู่ในเกณฑ์บวก ท่านก็อยู่ในเกณฑ์บวก ถึงแม้ ดาวมฤตยูซึ่งเข้าอยู่ตรงนี้ มันกำลังล้างบางสิ่งบางอย่างท่านอยู่ ก็ล้างบางคนก็ล้างไปดีนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ อาจจะล้างหนักกว่าเพื่อนหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพื้นดวงส่วนตัว ล้างแบบเบาๆก็มี ก็กรรมน้อยอ่ะก็ล้างแบบเบาๆไง ถ้ากรรมหนักก็ล้างแบบหนักๆไง นะคะ แล้วพื้นดวงของแต่ละบุคคลนะมันมีดาวอะไรรองรับอ่ะ เพราะว่าหมอดู แต่ละช่องอ่ะ ก็เราก็พูดแค่ภาพรวมเฉยๆนะคะ พูดแค่ภาพรวมเฉยๆ ในเมื่อต้นเดือน สิงหาคม 2568 การเวลาเดินเร็วมาก ดาวประจำตัวของท่านน่ะเข้าสู่เรื่องของ การสร้างรายได้นะคะ ก็เรียกว่าท่านขยันคึกคักคึกคืนในการหาเงิน เด็กวัยเรียนก็คือจะมีความพิเศษอยากจะเรียนอะไร ก็อยู่ในข่ายบวกอยู่พอสมควร คนวัยทำงานบางคนโชคดีได้ตำแหน่งขึ้นนะคะ ถ้าวางแผนเกี่ยวกับงานบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปตามนั้น คนวัยเกษียณตอนนี้ค่ะ ถามว่าดีแค่ไหน ก็คือ บางคนกำลังอยากจะสร้างงานไหมคะ สำหรับวัยเกษียณนะ หรือบางคน ไม่เอางานไม่เอาอะไรละกำลังจัดบริหารในเรื่องของการรายได้การเงินของท่าน นะคะ ส่วนการเงินก็เรียกบอกว่าก็ ภาพรวมของทุกท่านก็คือท่านยังอยู่ในเกณฑ์โชคอยู่โชคมากโชคน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลนะคะ การทำงานบางคนจะขยันขันแข็งคึกคักคึกคืนในการสร้างงาน2สร้างงาน3สร้างงาน4สร้างงาน5ใครอยากจะลงทุนทำอะไรนะคะ ก็ลงได้เลยแต่ ลงแล้วสำเร็จหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่านนะคะ บางคนมาฟังแค่ภาพรวม เอ้ยไม่อยากเสียเงินให้หมอดู เสียเถอะค่ะ นะคะ เสียเถอะ บางคนก็ไม่ได้มากมาย แต่ท่านจะได้คำตอบหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง ทุกคนดูดวงมามากแล้ว แต่ท่านก็ยังทุกข์อยู่ มันเพราะอะไร บางคนเป็นหมอดูเองด้วยซ้ำ ยังต้องให้หมอดูอื่นตรวจให้ <laughs> มันคือเกิดอะไรขึ้น ด้านสุขภาพ โดยภาพรวมอะค่ะ ด้านสุขภาพอะ คือ มันน่าเป็นห่วงอยู่นิดนึง นะคะ ตรงนี้ที่มันดาวชนกัน แต่ บางคนสุขภาพร่างกาย บางคนสุขภาพเงิน บางคนสุขภาพเรื่องของทรัพย์สิน บางคนสุขภาพเรื่องงาน บางคนอาจจะ ผ่าตัดเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ทุกคนนะคะ มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละบุคคล คำว่าสุขภาพสุขภาพกระเป๋าเงินก็ได้ ลงทุนแล้วเจ๊ง ถึงบอกว่าเอ้ยท่านจะมีเงินมีงานเข้ามานะ บางคนขายที่ขายทางขายบ้านขายรถได้อะค่ะ ถ้าคุยเรื่องเงินน่ะ นะคะ สุขภาพก็คือ แต่ เหมือนที่บอกว่ามันเป็นสุขภาพเรื่องอะไรที่ไม่ใช่สุขภาพที่แปลว่าสุขภาพร่างกายอย่างเดียว ในพื้นดวงส่วนบุคคลอาจจะเป็นสุขภาพของการเงิน บางคนอาจจะเป็นสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องก็ได้ นั่นน่ะ แต่ถ้าคุยเรื่องสุขภาพของท่านก็เรียกว่า เอาตรงๆว่าดาวท่านไม่ได้อยู่ในมุมที่ร้ายแรง และดาวประจำตัวท่านก็ไม่ได้อ่อน ก็เรียกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็คงจะรักษาได้ในระดับหนึ่ง ส่วนการต่างประเทศถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะ ใครที่จะคอนเน็กติดต่อ หรือแม้แต่เดินทางไปต่างประเทศ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะผ่านนะคะ ผ่านมากผ่านน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นหลักแล้ว ทุกคนเกิดวันอะไรกันแน่ วันอาทิตย์วันจันทร์ก็จะมีคำทำนายแยกย่อยลงไปอีกค่ะ